ตอนนี้คุณแม่เข้าสู่ไตรมาสที่ 2 แล้วค่ะ เริ่มจะมีหน้าท้อง ช่วงนี้ enjoy eating กันมากเลย บางทีก็มีเบิ้ลด้วยนะ ทั้งก๋วยเตี๋ยว ทั้งข้าวกะเพราค่ะ คุณพ่อก็ support เต็มที่ หน้าเริ่มออกแล้ว เมนูนี้ชอบมากก๋วยเตี๋ยวเนื้อ คุณพ่อ support อาหารเม็กซิกันด้วยค่ะ กินเพลินเลย ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ เข้าสู่เดือนที่ 4 ของการตั้งครรภ์แล้วค่ะ ตอนนี้ท้องป่องหน่อยๆ <laughs> แต่ก็ดูไม่ค่อยเหมือนคนท้องเท่าไหร่นะคะ ส่วนของคุณพ่อนี่หลายปีแล้วท้องป่องมาก เมื่อวานไปอัลตราซาวด์มาค่ะ เบบีแข็งแรงดี ดิ้นได้ยกเท้าสูงเลย น้ำหนักตัวก็ปกตินะคะ ท้อง 4 เดือนกับหลายปีมาดูใครจะคลอดก่อนกัน